สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ บัวบุษบง story ก็มีเมนูอร่อยๆค่ะ มาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะคะ จะเป็นเมนูอะไรนั้นตามมาเลยค่ะทุกคนมาค่ะมาค่ะตามมาค่ะ
เมนูนั้นก็คือหนึ่งในเมนูติดอันดับยอดฮิตของคนไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือส้มตำค่ะทุกคน ในวันนี้จะเป็นส้มตำลาวใส่น้ำปลาร้านัวๆ และที่สำคัญนะคะ ใส่มะกอกค่ะทุกคน หน้านี้มะกอกจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราไม่พลาดค่ะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะใส่พริกสามเม็ดเนาะ แล้วก็ใส่มะกอกเข้าไปที่สำคัญก็คือใส่ ถั่วลิสงคั่วเข้าไปด้วยนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะทุกคนเนาะ รสชาติที่ออกมาก็คือจะออกเค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆ แล้วก็มีเปรี้ยว แล้วก็มีหวานด้วยนะคะ อร่อยค่ะทุกคน อร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ก็อย่างที่ทราบล่ะค่ะ ส้มตำเนาะ ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นค่ะทุกคน แล้วก็ทานได้ไม่มีเบื่อด้วยเนาะทุกคนเนาะ เบื่ออาหารก็นี่เลยค่ะ ส้มตำเลยค่ะ ส้มตำอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ บางคนเขาก็จะทานคู่กับผัดหมี่ค่ะ แต่วันนี้เราจะทานคู่กับ นี่เลยค่ะ มาม่าผัด อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน บางคนก็จะทานส้มตำคู่กับขนมจีนมั่ง คู่กับผัดหมี่มั่งเนาะ แล้วก็ ทานกับข้าวเหนียวนะคะ แต่วันนี้เราทานกับมาม่าผัดค่ะ และก็มีอันนี้เลยของโปรดค่ะ หนังไก่ทอดนะคะ ใครไม่มีหนังไก่ทอดก็ ใช้แคบหมูก็ได้ค่ะ เข้ากันเข้ากันค่ะทุกคน นี่ไงคะเมนูของเราในวันนี้ ส้มตำ ผัดมาม่าและก็หนังไก่ทอดนะคะ ใครยังไม่มีเมนูก็รีบๆไปหามาทานได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ